สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญนะครับ ก็นี่นะครับหน้าเว็บก็จะมีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมดนะครับ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด หกพันหนึ่งร้อย หกพันแปดร้อยสิบ คนนะครับ แล้วก็ ยู เอส ดี ที่ได้รับ แล้วก็ที่ถอนออกนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็มีเหรียญให้เราเลือกถอนนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ มีจะเป็นเหรียญเป็นเหรียญบิตคอยน์นะครับ แล้วก็โซลาร่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานการชำระนะครับ ตรงนี้หลักฐานการถอนนะครับ ตรงนี้ก็มีเพื่อนๆที่ถอนกันไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็มีอยู่ประมาณนี้ เว็บนี้ต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถถอนออกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงที่คำว่าลงทะเบียนเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดลิงก์เข้ามานะครับ สำหรับทำในมือถือนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่แถบสามแถบตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆติ๊กไปตรงนี้นะครับ พอเสร็จนี้นะครับ พอจะมีบอกอยู่ว่าให้เราเลือกเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ อย่างนี้ เวลามีโฆษณาขึ้นมากวนนะครับ โฆษณาจะไม่เข้ามากวนเรานะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้นะครับ โอเค ถ้ามันใหญ่ไปเพื่อนๆก็เอามือขยายอย่างนี้ได้นะครับ พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้ โอเค เพื่อนๆใส่เป็นอีเมลนะครับ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านตรงนี้นะครับ โอเค พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ โอเค เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้แล้วกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าห้ามสร้างหลายบัญชีนะครับ ไม่งั้นจะถูกแบนถาวรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเราเข้าสู่ระบบมานะครับ ก็จะเจออยู่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้ารูปใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ก็ทำอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เวลาเราไปทำ short link นะครับ เวลาแก้ short link จะง่ายนะครับ ถ้าเปิดหน้าเวอร์ชันเดสก์ท็อปอย่างนี้นะครับ มันจะใหญ่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ หกร้อยหกสิบแปด โทเค็นนะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ประมาณนี้ มีเหรียญถอนได้อยู่สองเหรียญนะครับ เป็นโซลาร่ากับบิตคอยน์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูท้ายคลิปนะครับ โอเค วิธีการหาเหรียญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปตรงที่ขีดสามขีดซ้ายมือตรงนี้นะครับ พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ โอเค ก็อาจจะติดโฆษณาบ้างนะครับ โอเค นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นการอ้างอิงนะครับ แล้วก็ leaderboard ความสำเร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรง leaderboard นะครับ ก็ให้เพื่อนๆติ๊กไปตรงที่ leaderboard ได้เลยนะครับ อย่างนี้ โอเค ตรงนี้เขาก็จะมีตารางอันดับบอกนะครับ ว่าอันดับเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไรนะครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จตรงนี้นะครับ ก็จะรีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี นะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เปิดเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปโฆษณาจะบังนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนี่นะครับ โฆษณาจะบังทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้แล้วก็ติ๊กเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ โอเค โฆษณาก็จะขึ้นอยู่แถบข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค เรามาดูวิธีการหาเหรียญนะครับ วิธีการหาเหรียญก็จะมีเป็นการ faucet นะครับ auto faucet short link นะครับ พี ที ซี แล้วก็งานน่าจะยังไม่มีเพิ่มเข้ามานะครับ โอเค เราไปดูตรง faucet กันก่อนนะครับ faucet ตรงนี้นะครับ จะทำได้อยู่ที่ทุกๆ สาม นาทีนะครับ จะได้อยู่ที่ ห้าสิบ โทเค็นนะครับ แล้วก็วันนึงทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ โอเค ประมาณนี้วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้ก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นมากวนบ้างนะครับ โอเคพอเสร็จก็ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ โอเคเขาถามหาเครื่องบินทะเลนะครับ เราก็เลือกปุ๊บอย่างนี้นะครับ โอเคพอเสร็จแล้วกดตรวจสอบได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็มาแก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค มาแก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคเขาบอกว่า one seven นะครับ แล้วก็ T อย่างนี้แล้วกดรับรางวัลได้เลยนะครับ โอเคนี่นะครับ ก็ได้มาเพิ่ม ห้าสิบ โทเค็นแล้วกดตกลงตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็รอเวลาอีก สาม นาทีมาเคลมใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ อันต่อไปจะเป็น Auto Faucet นะครับ Auto Faucet ตรงนี้นะครับ เราต้องไปทำเราต้องไปทำ short link เพื่อเอา Energy มาทำ Auto Faucet ตรงนี้นะครับ โอเค เรามาดูอันต่อไป อันต่อไปจะเป็นลิงก์สั้นนะครับ โอเค ลิงก์สั้นวันนี้ของผมมีอยู่ที่ สามสิบแปด short link นะครับ นี่นะครับ แล้วทำทั้งหมดผมจะได้เหรียญอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด โทเค็นนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ พลังงานนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของการเปิดหน้า เปิดหน้าเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ ถ้าเพื่อนๆจะกดเข้าไปที่เคลมนะครับ โอเค พอเพื่อนๆเข้ามาหน้านี้นะครับ โอเค ถ้าอันนี้มันไม่ใช่เราก็กดออกอย่างนี้ แล้วก็ลองเปลี่ยนลิงก์ดูนะครับ อย่างนี้ โอเค แล้วก็รอโหลดสักครู่นี้นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ให้เพื่อนๆมาเลื่อนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปอย่างนี้นะครับ มันจะใหญ่นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆในการทำ short link ในมือถือไปด้วยเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้ามันเด้งออกเราก็กดเข้าใหม่นะครับ พอเรากดเข้าใหม่ปุ๊บ บางอันโฆษณาก็เยอะ บางอันโฆษณาก็น้อยนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปอย่างนี้นะครับ โอเค มันจะใหญ่พอเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปปุ๊บโฆษณาขึ้นจะขึ้นอยู่ข้างๆนะครับ จะไม่บังตรงที่เราทำการทำ short link นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค ถ้าเราไปกดโดนโฆษณาแล้วก็กดย้อนกลับก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตรงย้อนกลับไปเลยนะครับ โอเค พอครบแล้วก็มาแก้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขาบอกให้คลิกตรงนี้ โอเค แล้วก็ทำไปอย่างนี้ให้ครบนะครับ นี่นะครับ ให้ทำให้ครบสอง ทำให้ครบเจ็ดทับเจ็ดนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอทำสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเราทำเสร็จนะครับ ก็เหรียญก็จะได้มาเพิ่มประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็กดตกลงตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค พอเรากดตกลงปุ๊บก็อาจจะโดนโฆษณาบ้าง พอกดตกลงเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป อันต่อไปนะครับ อันต่อไปจะเป็น พี ที ซี อันนี้นะครับ โอเค จะเป็น พี ที ซี ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ BTC ได้เลยนะครับ พี ที ซี นะครับ วันนี้ของผมมาอยู่ที่ สอง พี ที ซี นะครับ โอเค ก็ของเพื่อนๆแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่า go ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็รอเวลาประมาณ ห้า วินาทีนะครับ โอเค เราก็รอประมาณนี้นะครับ โอเค พอครบเขาจะส่งแคปชั่นมาให้เราแก้อย่างนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้เขาบอกรูปมอไซค์นะครับ อย่างนี้ โอเค แล้วก็เลือกรูปมอไซค์ทั้งหมดเลยนะครับ พอเสร็จแล้วกดตรวจสอบได้เลยนะครับ โอเค อย่างนี้แล้วกดตรวจสอบได้เลยนะครับ โอเค ก็ได้มาเพิ่มอย่างนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นงาน งานก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น offer offer wall นะครับ จะปลดล็อกในระดับเวลที่ห้านะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเกมนะครับ สองอันนี้นะครับ ส่วนหมวดตรงนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ส่วนประวัติย่อตรงนี้นะครับ ประวัติย่อตรงนี้ก็เอาไว้เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ให้ใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะครับ แล้วก็รหัสผ่านใหม่ รหัสผ่านใหม่ แล้วก็กดเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นประวัตินะครับ ประวัติก็คือเอาไว้เช็คนะครับ ประวัติการถอน โอเค ตรงนี้จะเป็นประวัติการถอนนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีบอกว่าเป็นงานเสี่ยงดวงนะครับ แล้วก็ offer wall แล้วก็การถอนนะครับ ตรงนี้ผมก็เพิ่งสมัครมาเลย เดี๋ยวผมจะถอนพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการถอนนะครับ วิธีการถอนก็ให้เพื่อนๆมาตรงที่แดชบอร์ดนะครับ ตรงนี้ โอเค พอเพื่อนมาแดชบอร์ดนะครับ ตรงนี้ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญ เจ็ดสิบเก้า โทเค็นนะครับ แล้วก็พลังงานอีก สี่สิบ พลังงานนะครับ โอเค ก็มีเหรียญให้เราเลือกถอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BTC แล้วก็ Solana นะครับ เพื่อนๆชอบเหรียญไหนเพื่อนๆก็เลือกถอนเหรียญเหรียญนั้นได้เลยนะครับ แต่ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะครับนี่นะครับ ขั้นต่ำเขามีบอกอยู่นะครับว่า ห้าร้อย เหรียญนะครับนี่นะครับ ห้าร้อย โทเค็นนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น โทเค็นนะครับในแต่ละเหรียญนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองถอนเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ BTC BTC เราจะได้นี่นะครับ เขาก็จะบอกอยู่ว่าเราจะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ซาโตชินะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ยี่สิบห้า ซาโตชิ ถ้าเป็นเหรียญ Solana นะครับ โอเค ถ้าเป็นเหรียญ Solana เราจะได้อยู่ที่ เก้าพันหกร้อยแปด ซาโตชิ Solana นะครับ โอเค ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกถอนนะครับ เพื่อนๆจะเอาเป็นเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเหรียญ Solana นะครับ ถอนเข้ากระเป๋า Faucet Pay ได้อย่างเดียวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาที่อยู่กระเป๋า Faucet Pay มาใส่นะครับ ตรงนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นอีเมลของกระเป๋า Faucet Pay ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอีเมลของ Faucet Pay ผมขอใส่สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเพื่อนๆใส่เสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเช็คลิงก์กระเป๋าให้ดีนะครับ ว่าลิงก์กระเป๋าเราถูกหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วก็เช็คเราจะใช้เป็นอีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucet Pay ก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นลิงก์ของเหรียญเหรียญนั้นที่ใช้อยู่ในกระเป๋า Faucet Pay ก็ได้นะครับ โอเค พอเราเช็คถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดที่คำว่าถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงคำว่าถอนตรงนี้นะครับ ตรงสีประมาณนี้ โอเค แล้วก็กดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค เขาก็บอกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า โทเค็นถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในกระเป๋า Faucet Pay เลยนะครับ โอเค พอเข้ามาในกระเป๋า Faucet Pay นะครับ เราก็ลองเลื่อนลงไปดูข้างล่างนะครับ โอเค นี่นะครับ เหรียญก็เข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คอยคอยฟรีนะครับ .info นะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเจ็ด ซาโตชิ โซลาน่านะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเค เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ เว็บนี้ผมก็เพิ่งสมัครมาเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเว็บที่เพิ่งเปิดนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ก็เพื่อนๆรีบมาทำกันนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ